แนวความคิดของในหลวงนี่แหละครับคือ
ครับ ครับ
แบ่งที่เป็น 4-5 ส่วนแล้วก็ให้มันจัดสรรดูแลกันเองครับ
ครับ ก็คือบางทีพื้นที่ว่างเปล่าก็ไม่รู้จะทำอะไร
ใช่
ใช่ไหมครับคันนาก็เอาไว้ เดินอย่างเดียวก็แบบมีต้นไม้
เดินอย่างเดียวไม่คุ้มนะ
เออใช่ไหม
เดินอย่างเดียวไม่คุ้มก็เลยปลูกต้นกระดาษสักหน่อย
ที่เยอะนะถ้ารวมๆกันที่คันนานี่กว้างมากตามพื้นที่ขนาดเลยนะ
มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ
ครับ
เขาเรียกว่า landscape ของที่อะครับ
มีพื้นที่แค่ไหน
ครับผม
ก็เลยมีบ่งมีบ่อไว้ด้วยเลี้ยงปลาด้วยได้กินสิ่งที่เรา ใช้ทั้งหมดเลยปะหรือว่าเอาไปจำหน่ายบ้างอะไรไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วข้าวนี่ผมได้ทานข้าวบ้านตัวเองตลอดครับผม
คือที่บ้านสบายแล้ว
นอก
ข้าวไม่ต้องไปซื้อ
นอกจาก นอกจากกินข้าวกองถ่ายแล้วก็ได้ทานข้าวบ้านตัวเองนะฮะ
โอ้โห
คือแล้ว จริงๆมันก็ได้ทานข้าวก็คือเราก็ขายแล้วก็ทำเอาไปทำบุญให้วัดให้โรงเรียนอะไรเงี้ยครับถ้ามัน
ครับ ก็
ก็
เหมือนกับพอแล้วนะพอในสิ่งที่เรามีพอเราเหลือปุ๊บแล้วก็เอาไป
ใช่ก็เอาไป
ขายบ้างไปให้คนอื่นบ้าง
ให้วัดให้โรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็ได้กระจายกันไปก็โอเคครับ
โอ้นี่คือ ง่ายๆบางคนคิดไม่ถึงเนาะบางคนคิดว่าเอ้ยไม่ได้ต้องไปปลูกทำบ้านเช่าดีกว่าไหมอะไรยังไง
ก็เป็นแนวคิดของแต่ละคนไปครับ
แต่ละคนอันนี้คือพื้นที่ที่บุรีรัมย์เลยป่ะครับ
ใช่ครับที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เลยคราวนี้ ผมถามนิดนึงเพราะว่าคุณปอได้รับบทที่เป็นกำนันบ้างปลัดบ้างอะไรบ้างนะครับ บทบาทของการแสดงกับเอาถ้าเทียบกันจริงๆนะตัวเกษตรกรจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกันหรือเหมือนกันยังไงบ้างครับ
สำหรับบทที่รับน่ะเหรอครับ
ใช่ครับมันสบายอย่างที่บทบอกไหมหรือมันเหนื่อยอย่างที่
คือจริงๆแล้วเนี่ยละครจะเอา
แสดงออกไหม
บางช่วงเวลาของชีวิตคนเอามานำเสนอ
อืม
ชีวิตคนจริงๆมันจะลำบากมากกว่านั้น
อืม
ถ้าอย่างเป็น แสดงเป็นชาวนาเนี่ยก็จะเขาละครก็จะเลือกแต่
ครับ
part หนึ่งที่มันแบบดูมีความสุขนะครับ แล้วก็เลือก part หนึ่งที่มันดูมีความทุกข์ซึ่ง อาจจะเป็นแค่หนึ่ง part สำหรับชีวิตหนึ่งแต่จริงแล้วชีวิตมันจะมีไอ้เรื่องพวกนี้เยอะกว่า
คือจริงๆแล้วมัน
ถ้าได้ลองไปทำดูมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมือนในหนังสือหรือไม่เหมือนในอินเทอร์เน็ตครับผม
ไม่ใช่คัดมาปุ๊บนาเต็มท้องนาเลยข้าวเต็มท้องนาไม่ใช่แบบนั้น
มันก็มันมี detail เยอะกว่านั้นครับ
ครับปัญหาเกิดขึ้นไหมครับ